ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับหัวข้อวันนี้ฝากเงิน 80,000 บาทกับตัวแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์นะครับเก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารธอส.นะครับเป็นเงินฝากดอกเบี้ยสูงให้อัตราดอกเบี้ย 1.95% นะครับสำหรับลูกค้าที่วงเงินนะครับไม่เกิน 200,000 บาทสามารถเปิดรับฝากได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงสิ้นปีนั่นเองนะครับ ฝาก 80,000 บาทดอกเบี้ย 1.95% จะได้ดอกเบี้ยรวมแล้วกี่บาท เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.นะครับเปิดแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงนะครับยิ่งออมยิ่งดีให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.95% ต่อปีนะครับสำหรับลูกค้าที่มีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน 200,000 บาทนั่นเองนะครับ บัญชีเงินฝากนะครับดอกเบี้ยสูงนะออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงยิ่งออมยิ่งดีฮะให้อัตราดอกเบี้ย 1.95% นะครับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้วันที่ 7 พฤษภาคมถึง 30 ธันวาคม 2567 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการก่อนสิ้นสุดระยะเวลาดังกล่าวเปิดบัญชีครั้งแรกนะครับขั้นต่ำ500 บาทขึ้นไปฝากถอนได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเปิดบัญชีเงินฝาก1รายต่อ1บัญชีเท่านั้นนะครับสามารถทำรายการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารได้เลยนะครับสามารถสแกนตัวนี้ได้นะข้อมูลตัวนี้นะครับหรือโทรสอบถาม 026459000 นั่นเองนะครับ นะข้อมูล เปิดบัญชีขั้นต่ำ500 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ย ต่อปีนะครับวงเงินคงเหลือไม่เกินนะ 200,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ 1.95% ต่อปีทั้งจำนวนนะครับแล้วก็วงเงินคงเหลือมากกว่า 200,000 บาทอัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารนะครับทั้งจำนวนทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศนะครับและอัตราดอกเบี้ย ของธนาคารนั่นเองนะครับเงื่อนไขรับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดายกเว้นคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับยกเว้นพนักงานสัญญาจ้างหรือลูกจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้นะครับเปิดบัญชีเงินฝาก1รายต่อ1บัญชีเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีร่วมนะครับจ่ายดอกเบี้ยตามงวดนะครับวันที่29มิถุนายนและ29ธันวาคมนะครับเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นนะครับได้รับบัตร ATM ฟรีและได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะปีแรกนั่นเองนะครับเพราะนั้นใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะ ลงชื่อนะครับลงชื่อนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ลิงก์นี้นะครับสนใจฝากเงินกับธกส.ดอกเบี้ยสูงรับเต็มๆไม่เสียภาษีก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับมาได้เลยนะชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์จังหวัดนะครับและเลือกสาขาที่จะสะดวกนะครับ ให้ติดต่อเข้าไปนะครับก็กรอกจังหวัดมาเลยเช่นกรุงเทพใช่ไหมนะครับเลือกสาขามานะครับเลือกช่วงเวลานะครับแล้วก็ติ๊กธนาคารอาคารสงเคราะห์ตระหนักถึงความสำคัญนะครับ ฉบับนี้เพื่อขออนุญาตยินยอมให้เก็บรวบรวมนะครับใช้และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับท่านจะยินยอมหรือไม่ ปุ๊บแล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะครับ เพื่อเขาจะได้รับข้อมูลว่าเราสนใจนะครับดอกเบี้ยเงินฝากกับ ทางธอส.นั่นธอส.นะครับ แล้วก็เขาจะได้ ติดต่อกลับมานะครับให้ข้อมูลหรืออะไรหรือไปสอบถามที่สาขาเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมารอตรงนี้นะ สำหรับลูกค้าหน่วยงานองค์กรนิติบุคคลสนใจผลิตภัณฑ์เงินฝากธอส.ก็เหมือนกันนะครับ แต่มันจะมีจำกัดนะคือกรอกชื่อนิติบุคคลเบอร์โทรชื่อนามสกุลอีเมลนะครับเลือกจังหวัดเลือกสาขาเลือกเวลานะครับที่สะดวกให้ติดต่อทางโทรศัพท์ สนใจผลิตภัณฑ์ทางการเงินด้านไหนนะครับก็เลือกเลย นะแล้วติ๊กปุ๊บนะครับเขาก็จะโทรมาในช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อให้ข้อมูลนะบางทีเนี่ยถ้าเราโทรไปเนี่ยนะครับทางธนาคารเองก็อาจจะติดสายหรือไม่ว่างนะครับเราก็ให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับโทรมาตามกำหนดเวลานะครับที่เราเลือกไว้เขาจะได้เตรียมข้อมูลมานะครับได้อย่างถูกต้องนะนิติบุคคลมันก็จะมีนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น 80,000 นะครับจำนวนวัน 1 ปี 365 วันนะครับดอกเบี้ย 1.95% ดอกเบี้ยที่รับ 1,560 บาทนะครับ 1,560 บาทหักภาษีให้จ่าย 15% หัก 234 บาทเหลือ 1,326 บาทนะครับได้รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปเงินต้นนะครับ 80,000 บวกดอกเบี้ย 1,326 บาทเป็น 81,326 บาทนั่นเอง ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะอยากถามเรื่องอะไรก็สามารถถามกันเข้ามาได้รัวๆเลย ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง นู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม